สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ นักเรียนจะได้พบกับคุณครูน้ำอ้อยเจริญสุข โรงเรียนสุเหร่าเขียว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต สอง ค่ะ ซึ่งเนื้อหาของเราในวันนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวในตอนที่สองค่ะ ค่ะสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในวันนี้นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบคลิปนี้แล้ว นักเรียนสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหา การคูณ การหารเกี่ยวกับความยาวได้ค่ะ ค่ะ มาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งกันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งของเราในวันนี้นะคะ โจทย์บอกว่าแม่มีผ้ายาวผืนละ เก้าสิบห้า เซนติเมตร สิบห้า มิลลิเมตร จำนวน ห้า ผืน เมื่อนำมาวางต่อกันแม่จะมีผ้ายาวกี่เซนติเมตร กี่มิลลิเมตรค่ะ นักเรียนสามารถช่วยคุณครูวิเคราะห์โจทย์ได้ไหมคะว่า สิ่งที่โจทย์ถามในข้อนี้คือวรรคใดค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะนักเรียน วรรคที่สามนั่นเองค่ะ โจทย์ถามว่าเมื่อนำมาวางต่อกันแม่จะมีผ้ายาวกี่เซนติเมตร กี่มิลลิเมตรค่ะ เอ แล้วโจทย์ให้อะไรเราบ้างคะนักเรียน โจทย์ถาม โจทย์บอกข้อมูลอะไรมาบ้างคะ ถูกต้องแล้วค่ะ โจทย์บอกวรรคที่หนึ่งว่าแม่มีผ้ายาวผืนละ เก้าสิบห้า เซนติเมตร สิบห้า มิลลิเมตรค่ะ และวรรคที่สองค่ะ โจทย์ยังบอกอีกว่ามีจำนวน ห้า ผืนค่ะนักเรียน ซึ่งจากการวิเคราะห์โจทย์นะคะ นักเรียนสามารถนำมาเขียนเป็นแผนภาพความคิดได้ดังนี้ค่ะ ผ้าหนึ่งผืนนะคะ ยาว เก้าสิบห้า เซนติเมตร สิบห้า มิลลิเมตรค่ะ แต่แม่มีทั้งหมด ห้า ผืนเท่าๆกันค่ะ จะหาคำตอบได้ด้วยวิธีไหนนะคะ ถึงจะทราบว่าจะยาวทั้งหมดกี่เซนติเมตร กี่มิลลิเมตรค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราจะสามารถนำมาบวกกันได้ค่ะ นำผืนที่หนึ่งถึงผืนที่ห้านะคะ มาบวกต่อกันค่ะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือการนำมาคูณกันนั่นเองค่ะ เนื่องจากการที่มีผ้าแต่ละผืนยาวเท่าๆกันนะคะ ดังนั้นการบวกครั้งละเท่าๆกันหลายๆครั้งเราสามารถนำมาแสดงวิธีหาคำตอบด้วยวิธีการคูณได้ค่ะนักเรียน โดยนำความยาว เก้าสิบห้า เซนติเมตร สิบห้า มิลลิเมตร คูณด้วย ห้า ผืนนั่นเองค่ะ ค่ะ จากโจทย์นะคะ นักเรียนเราสามารถที่จะแสดงวิธีหาคำตอบได้ดังต่อไปนี้นะคะ ตั้งวิธีทำนะคะ และนำหน่วยนะคะ เซนติเมตรและมิลลิเมตรมาตั้งด้านบนค่ะ นำสิ่งที่โจทย์บอกวรรคที่หนึ่งค่ะ แม่มีผ้ายาวผืนละ เก้าสิบห้า เซนติเมตร สิบห้า มิลลิเมตรค่ะ วรรคที่สองนะคะ นำจำนวน คูณด้วยจำนวน ห้า ผืนค่ะ ก็จะได้ว่า เมื่อนำมาวางต่อกันจะได้ผ้ายาวกี่เมตรกี่เซนติเมตรค่ะ เราจะหาคำตอบจากการคูณที่หน่วยมิลลิเมตรก่อนนะคะ สิบห้า มิลลิเมตรคูณด้วย ห้า ผืนค่ะนักเรียน ก็จะได้ ห้า ห้า ได้ ยี่สิบห้า นะคะ ใส่ ห้า ทด สอง ห้า หนึ่ง ได้ ห้า ทดอีก สอง ก็จะเป็น เจ็ด ค่ะ จะได้เท่ากับ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรค่ะ ต่อมานะคะ นำ ห้า ผืนนี้คูณด้วย เก้าสิบห้า เซนติเมตรนะคะ เก้าสิบห้า เซนติเมตร จำนวน ห้า ผืนนะคะนักเรียน ก็จะตั้งคูณได้ดังนี้ค่ะ เก้าสิบห้า คูณด้วย ห้า นะคะนักเรียน ก็จะได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ ห้า ห้า ได้ ยี่สิบห้า ใส่ ห้า ทด สอง ห้า เก้า สี่สิบห้า ทดอีก สอง เป็น เจ็ด นะคะ เป็น สี่สิบเจ็ด ค่ะ จะตอบด้วย สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรค่ะ ซึ่งมีคำอธิบายตรงนี้นะคะ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรนะคะ ซึ่ง หนึ่ง เซนติเมตรจะเท่ากับ สิบ มิลลิเมตรค่ะ ดังนั้น เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรก็จะเท่ากับ เจ็ด เซนติเมตรกับอีก ห้า มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ เราจะทำการนำนะคะ เจ็ด เซนติเมตรที่อยู่ในหน่วยมิลลิเมตรนี้นะคะ ไปบวกกับเซนติเมตรที่มีอยู่แล้ว สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร บวกอีก เจ็ด เซนติเมตรนะคะ ก็จะตอบว่าหรือ สี่ร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตรนั่นเองค่ะ และเหลืออีก ห้า มิลลิเมตรนะคะ อ่า ตามนี้เลยค่ะ ซึ่งก็จะสรุปได้ว่า เมื่อได้ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรนะคะ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร มีค่าเท่ากับ เจ็ด เซนติเมตร กับอีก ห้า มิลลิเมตรค่ะ เราจึงเอา เจ็ด เซนติเมตรนะคะ ไปบวกกับเซนติเมตรนะคะ ที่หน่วยเซนคือ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บวกด้วยอีก เจ็ด เซนติเมตรนะคะ ก็จะได้เท่ากับหรือ สี่ร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร กับอีก ห้า มิลลิเมตรนะคะ ที่เหลืออยู่ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบว่า เท่าไหร่คะนักเรียน เมื่อนำมาวางต่อกันจะได้ผ้ายาว สี่ร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตรนะคะ ห้า มิลลิเมตรค่ะ ค่ะมาดูกันต่อที่ตัวอย่างที่สองนะคะนักเรียน โจทย์บอกว่าพี่วิ่งออกกำลังกายเป็นระยะทางวันละ สิบห้า กิโลเมตร สามร้อย เมตร เป็นเวลา หก วันค่ะ พี่วิ่งออกกำลังกายได้ทั้งหมดกี่กิโลเมตร กี่เมตรค่ะ ซึ่งในข้อนี้นะคะ นักเรียนมาช่วยคุณครูนะคะ วิเคราะห์โจทย์กันค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ โจทย์ถามว่าพี่วิ่งออกกำลังกายได้ทั้งหมดกี่กิโลเมตร กี่เมตรนั่นเองค่ะ เอ แล้วโจทย์บอกอะไรเรามาบ้างนะคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ โจทย์บอกว่าพี่วิ่งออกกำลังกายเป็นระยะทาง สิบห้า กิโลเมตร สามร้อย เมตร เป็นเวลา หก วันค่ะ ซึ่งจากการวิเคราะห์โจทย์นี้สามารถเขียนแผนภาพความคิดได้ดังต่อไปนี้ค่ะ นะคะ พี่วิ่งออกกำลังกายนะคะ วันหนึ่งนะคะ หนึ่งวันนะคะ สิบห้า กิโลเมตร สามร้อย เมตรค่ะ แต่วิ่งเป็นเวลาทั้งหมด หก วัน หก วันเท่าๆกันค่ะนักเรียน จะวิ่งได้ทั้งหมดกี่กิโลเมตร กี่เมตรค่ะ ข้อนี้นักเรียนพอจะวิเคราะห์ได้ไหมคะว่าเราจะหาคำตอบได้โดยวิธีใดคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ หาคำตอบได้โดยการบวกเพิ่มครั้งละเท่าๆกันก็คือการคูณนั่นเองค่ะ นำ สิบห้า กิโลเมตร สามร้อย เมตร คูณ หก วันนะคะ เท่าๆกันค่ะ ค่ะ จากโจทย์นะคะ เรามาแสดงวิธีหาคำตอบกันค่ะ เริ่มจากวิธีทำค่ะ นำหน่วยนะคะ กิโลเมตรนะคะ และเมตรมาตั้งค่ะ ด้านบน นำสิ่งที่โจทย์บอกวรรคที่หนึ่งค่ะ พี่วิ่งออกกำลังกายเป็นระยะทางวันละ สิบห้า กิโลเมตร สามร้อย เมตรค่ะ และวรรคที่สองเป็นเวลา หก วันค่ะ คูณกันนะคะ นักเรียนก็จะได้ว่าพี่วิ่งออกกำลังกายทั้งหมดกี่กิโลเมตร กี่เมตรนะคะ โดยการหาคำตอบจากการคูณหน่วยเมตรก่อนนะคะ สามร้อย เมตร คูณด้วย หก วันค่ะ นักเรียนก็จะได้เท่ากับ หกศูนย์ ได้ศูนย์นะคะ หกศูนย์ ก็ได้ศูนย์ และหลักร้อย หกสาม ได้ สิบแปด ค่ะ นักเรียนก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย เมตร นั่นเองค่ะ ต่อมานำนะคะ หก วันคูณด้วย สิบห้า กิโลเมตรค่ะ วันละ สิบห้า กิโลเมตรนะคะ สามารถตั้งคูณได้ดังนี้ค่ะ สิบห้า คูณด้วย หก นะคะ ห้า หก สามสิบ ใส่ศูนย์ทดสามค่ะ หก หนึ่ง ได้หก ทดอีกสามเป็นเก้าค่ะ ก็จะได้เท่ากับ เก้าสิบ กิโลเมตรนะคะนักเรียน พี่วิ่งออกกำลังกายได้ หก วันนี้นะคะ เก้าสิบ กิโลเมตรนะคะ กับอีก หนึ่งพันแปดร้อย เมตรนั่นเองค่ะ ซึ่งมีคำอธิบายดังนี้นะคะนักเรียน ใน หนึ่งพันแปดร้อย เมตรนี้นะคะ หนึ่ง กิโลเมตรจะเท่ากับ หนึ่งพัน เมตรค่ะ ดังนั้น หนึ่งพันแปดร้อย เมตรนี้นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง กิโลเมตร กับอีก แปดร้อย เมตรนั่นเองค่ะ เราจึงทำการนำ หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ หนึ่งพัน ที่เท่ากับ หนึ่ง กิโลเมตรนี้ไปบวกนะคะ ในหน่วยกิโลเมตรค่ะ คือบวกกับ เก้าสิบ ค่ะ จากที่มีอยู่ เก้าสิบ กิโลเมตร บวกอีก หนึ่ง เมตร ก็เป็นหรือ เก้าสิบเอ็ด กิโลเมตร และเหลืออีก แปดร้อย เมตรค่ะ ซึ่งสรุปว่าข้อนี้นะคะ ก็จะตอบว่าพี่วิ่งออกกำลังกายได้ทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด กิโลเมตร แปดร้อย เมตร นั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนเรามาดูโจทย์ข้อที่สามกันค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ โจทย์บอกว่า ครูมีริบบิ้นยาว สี่สิบหก เมตร ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ ครูตัดออกเป็น ห้า เส้นเท่าๆกัน จนริบบิ้นหมดพอดี ครูจะได้ริบบิ้นเส้นละกี่เมตร กี่เซนติเมตรค่ะ นักเรียนจะสามารถช่วยคุณครูวิเคราะห์โจทย์ได้ไหมคะว่าสิ่งที่โจทย์ถามในข้อนี้คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ โจทย์ถามว่าจะได้ริบบิ้นเส้นละกี่เมตร กี่เซนติเมตรนั่นเองค่ะ เอ แล้วโจทย์บอกอะไรเรามาบ้างคะ โจทย์บอกว่าครูมีริบบิ้น สี่สิบหก เมตร ห้าสิบ เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ครูตัดออกเป็น ห้า เส้นเท่าๆกัน จนริบบิ้นหมดพอดี จากการวิเคราะห์โจทย์นี้นะคะ เราสามารถที่จะเขียนเป็นแผนภาพแสดงความคิดได้ดังนี้ค่ะ นี่คือริบบิ้นทั้งหมด สี่สิบหก เมตร ห้าสิบ เซนติเมตรนั่นเองค่ะ แล้วเราตัดแบ่งเท่าๆกันเลยนะคะ จำนวน ห้า เส้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เส้นเท่าๆกันค่ะ นักเรียนจะสามารถวิเคราะห์ได้ไหมคะว่า เราจะหาคำตอบข้อนี้ได้โดยวิธีใดคะนักเรียน การแบ่งเท่าๆกัน ทำด้วยวิธีใดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ หารนั่นเองค่ะนักเรียน นำความยาวของริบบิ้น สี่สิบหก เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร หารด้วย ห้า เส้นเท่าๆกันนั่นเองค่ะ ค่ะ มาดูวิธีการแสดงวิธีหาคำตอบการหารนะคะนักเรียน วิธีทำค่ะ ครูมีริบบิ้นนะคะ ยาว สี่สิบหก เมตร ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ ครูตัดออกเป็น ห้า เส้นเท่าๆกันจนริบบิ้นหมดพอดี เราก็นำนะคะหน่วยเมตรนะคะมาตั้งและหน่วยเซนติเมตรค่ะ ตั้งสัญลักษณ์การตั้งหารนะคะนำ สี่สิบหก ใส่ที่เมตรนะคะ สี่สิบหก เมตร และนำ ห้าสิบ ใส่ตรงกับเซนติเมตรค่ะ ห้าสิบ เซนติเมตร แล้วหารด้วย ห้า ด้านหน้าค่ะ สี่สิบหก เมตร หาร ห้า ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด ห้า เก้า สี่สิบห้า นะคะ ถ้า ห้าสิบ เป็น ห้าสิบ จะเกิน ก็ได้ เก้า ครั้งค่ะ ห้า เก้า ครั้งได้ สี่สิบห้า ก็จะได้ว่าครูจะได้ริบบิ้น เก้า เมตรนะคะ คำอธิบายค่ะนักเรียน สี่สิบหก เมตรหารด้วย ห้า นะคะ ได้ เก้า เมตรนะคะ แล้วจะเหลือ หนึ่ง เมตรค่ะ เพราะ ห้า เก้า ได้ สี่สิบห้า แต่มีผ้ามีริบบิ้นทั้งหมด สี่สิบหก เมตร ก็จะเหลือเศษ หนึ่ง เมตรค่ะ เศษ หนึ่ง เมตร เราก็จะเอาไปรวมกับ ห้าสิบ เซนติเมตรนั่นเองค่ะ มาดูคำอธิบายค่ะ เศษ หนึ่ง เมตร เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตรค่ะ เพราะ หนึ่ง เมตร จะมีค่า หนึ่งร้อย เซนติเมตรนั่นเองค่ะ เมื่อรวมกับ ห้าสิบ เซนติเมตร ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรนั่นเองค่ะ เราก็จะตัด ห้าสิบ ทิ้งนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนค่ะ หารด้วย ห้า ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด สามสิบ สามสิบ ครั้งนะคะ ก็คือ สามสิบ เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ห้า สาม ครั้งก็ได้ สิบห้า ดึงศูนย์ลงมานะคะ ครูจะได้ริบบิ้น เส้นละ เก้า เมตร สามสิบ เซนติเมตรนั่นเองค่ะนักเรียน
ค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้ฝึกทักษะนะคะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวไปแล้วนะคะ ทั้งสามข้อค่ะ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกทักษะมาฝากให้นักเรียนได้ทบทวนบทเรียนนะคะจำนวน สอง ข้อค่ะ ให้นักเรียนเขียนแผนภาพแสดงความคิดนะคะ เกี่ยวกับการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาค่ะ และแสดงวิธีหาคำตอบนะคะ ลงในสมุดค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกับคุณครูน้ำอ้อยได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ